จักน้อยเลือด ว้ายรสแตงโม โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ว้าย
ใส่เลือดจักน้อยนะ ใส่เลือดจักน้อยหน่อย
คน
เลือดแดงฉานเลยครับท่านผู้ชมครับ แดงจึงเลิ่งเลย นี่แหละมันจิแสบ อ้าว โอเคสวัสดีท่านผู้ชมยัง
สวัสดีครับผม OK Channel นะครับ
เออสวัสดีค่ะแม่เลค่ะ
วันนี้เราจะมากินลาบดิบกันนะครับ
จ้า
กับข้าวเหนียวครับทำเองนะครับ
จ้าวันนี้ทำเองลูกสาวทำให้หมดเลย
<laughs> กินกันเลยครับ
กินด้วยกันค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้ว แม่หยุดไปหลายวันนะคะไม่ได้ถ่ายไม่สบายค่ะ วันนี้กลับมาแซ่บๆน้ำกันเด้อ อืม
มันมีความเหนียว
อร่อย เหมือนเดิม ไม่สบายหลายวันอยากกินเผ็ดๆ อืม จ้ำเข้าไป
อยากกินของแซ่บ
อืม อืมอยากกินเผ็ดๆใช่ไหมอืม อืม
แล้วก็เผ็ดน้ำตาแตก
อร่อยหลายเด้อพี่น้อง
อืม อืม
อืม รสแดงๆเลย อร่อย กินของจืดมาหลายวันแล้วป่วย วันนี้ขอของสะใจหน่อย แดงฉานเลย ติ้งติ้งติ้ง อืม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจให้กันค่ะ อืม วันนี้โอเคบอก ถามว่าวันนี้จะถ่ายคลิปกันโอเคอยากกินอะไรโอเคบอกอยากกิน
ลาบดิบ
อืมลาบดิบๆก้อยดิบๆแม่ก็เลยจัดให้เลือดแดงฉานเลยค่ะ อืมสมใจอยากนะ
ปกติเป็นคนชอบกินดิบอยู่แล้ว
อืม โอเคชอบของดิบๆชอบกินกับเตี่ยเขา พ่อเขา ชอบกินแก้มเหล้า อร่อยเหมือนเดิมค่ะทุกคน
อืม
อืม ข้าวเหนียวก็หุงเองนะคะวันนี้
ติดตามเราให้ไปถึงพันเร็วๆ
อร่อยไหม
อร่อยมาก ขนาดถั่วยังมีเลือด
แม่บีบเลือดกระเด็นใส่มั้ง อร่อยจริงๆค่ะ อืมจำเลือดล่ะ
อืม
ใส่เลือดก็อร่อยนะ ลืมผักก็ไม่มีอะไรมากมี แค่ ผักชีใบเลื่อย มะถั่วก็มี เขาเรียกอะไรสลัดผักสลัดค่ะ
สลัด
อืม อืม จดจดพริกนะ อืม
จะหมดไหมเนี่ย
อืม ไม่หมดเรามีมื้อเที่ยง มีมื้อเที่ยงต่อ
จะถึงมื้อเที่ยงหรือเปล่า
ของเราไม่เคยเหลือสักที
ใช่
เหลือในคลิปแต่เรากินนอกจอหมดแหละ เสียดายของแพงแล้วทุกคนเนาะ กินให้หมด เหลืออันนี้เราก็ไปกิน ทั้งเที่ยงได้
ใช่
อันนี้แม่กินมื้อเช้า สามโมงเช้า
ตอนแรกยังไม่ได้ถ่ายคลิปโอ้โหร้องร้องจอกจอกจอกเลย
อืมโอเคบ่นหิวข้าวหิวข้าวสามโมงเช้าแล้ว พี่สาวเขาก็เร่งทำ ผมมาแม่มาคอยทำกับข้าวลูกสาวทำให้ค่ะสบายแล้ว <laughs> ลูกสาวโตเป็นสาว ถ่ายคลิปเขาก็ถ่ายให้นะคะเนี่ย
เทพประจำบ้าน
ตัดคลิปตัดอะไรเขาก็ตัดให้แม่แม่ทำไม่เป็นหรอก
แจกอะไร โอ้ย โอ้ย
สายตาก็เป็นสายตายาวแล้วแม่มองไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่
เยอะไปหรือเปล่า ดูสิ
อร่อย
โอ้ย
อร่อยมาก เลือดแดงฉานเลย เอามาลอง อร่อย มันกระดก หืมมาหาอะไรลอง กระดกไหม ไม่กระดกแล้ว โอ้ยแซ่บ เผ็ดสะใจละ ได้พริกเม็ดไปสองเม็ด สามเม็ดทีนี้
ปกติแม่
สามเม็ดน้ำมูกมาเลยค่ะทุกคน
ปกติแม่ผมไม่ค่อยเป็นคนกินเผ็ดนะ
อืม
เอ้ยกินกินดิบ
เมื่อก่อนก็เป็นสาวๆกินเผ็ดเก่งมากค่ะพริกจิ้มพริก
กินข้าวน้ำพริก
อืม
<laughs> เผ็ดแบบ
วันนี้พออายุเยอะขึ้นก็
มาก
เผ็ดหน่อยนึงก็เผ็ดอุ้ย
โอ้กินพริกมาเลย
สุดๆนี่แม่กินลูกโดดเนี่ย
ใหญ่ด้วย
เผ็ดมาก อู้ จี๊ดขึ้นหูเลย เริ่มแล้วแม่ อืม ข้าวเหนียวเคี่ยวงู ข้าวเหนียวใหม่ อืม อร่อย อืม
อร่อยมา
อร่อยจริงๆนะเนี่ย
ก ตัวเลือดสิท่านผู้ชม สีเลือดสิ
โอ้ยแม่ หายากเลยอะ
<laughs> เผ็ดสัส
กินลูกโดดไปสาม กินลูกโดดไปสามเม็ด น้ำตามาเลยทุกคน เผ็ดมาก อืม
แต่เผ็ด
อืม ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับ อืม อืม
อืม
อร่อย
สมอยาก สมอยากหลายวันป่วยซะหลายวัน
อยากกินเผ็ดกินสมใจ
อืม อยากกินเผ็ด
อร่อยอ่ะ
แม่ว่ากินเผ็ดแล้วเราไปกินน้ำมันก็ยิ่งเผ็ดใหญ่เปล่า
ไม่รู้
มันต้องกินน้ำนม
ไม่มีนมมาเลย
หรือไม่ก็ ถ้ากินเรากินพริกเยอะ เราไปกินน้ำอ่ะมันจะวิ่งหาห้องน้ำนะ เรื่องจริงนะ เขาบอกว่ากิน
อาจจะเป็น
กินพริกเยอะห้ามกินน้ำ มากมันจะเข้าหาห้องน้ำไม่เจอเลย วิ่งหาห้องน้ำแทบไม่ทัน จดคำใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมดูนะ
ได้ อืม ใหญ่ไปเปล่า ใหญ่ไปไหม
แล้วแต่ตัวเอง
อย่างเงี้ยแหละ ทำใหญ่ๆครับ
อืม
อืม
แมงวันตอมหัว
อร่อยมาก
สระผมปะเนี่ยแมงวันตอมหัว <laughs> ว้าย เผ็ด อ่ะ พ่อค้า ให้ผมงอกมาด้วยเนี่ย
หนูเห็นผมงอกแล้ว
กับข้าว
เห็นผมงอกแล้วครั้งอะ
เหรอ
ดึงออกหลายเส้นแล้ว
แม่ไม่ได้หุงนะเนี่ยน้องไอซ์หุงนะ ลูกสาวหุงให้ค่ะ ทำใหญ่ๆเลยคน อืม
อืม
อร่อย
เต็มปากเต็มคำเลย บรรยากาศหลังบ้านเหมือนเดิมครับ
จ้า อยู่หลังบ้านเลี้ยงหลานอยู่หลังบ้าน
ใช่ เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเลย แม่น้ำตาไหล น้ำตาไหลแล้วก็น้ำมูกไหล เผ็ดจุดจ้านสะใจ
เพราะผมจะเล่าทำไมผมชอบถึงชอบกินดิบ เพราะผมชอบทำยังไงอะของดิบๆอะอะไรอะหมูน่าจะหมูอะทำกินแบบ
ใครทำใครทำ
พ่อเตี่ย กินแบบ
โอเคเรียก
กิน
เรียกพ่อเรียกเตี่ยเตี่ยเป็นคนคนจีนค่ะมีเชื้อจีน เชื้อเจ๊ก
ใส่เลือดจีน
เรียกเจ๊กเจ๊กคนเจ๊ก
ใส่เลือดแจ็ค
เราลืมเรา
ทำ ทำยังไงทำกินแบบคนกินน่ากินมาก
อืม
ผมไปลองกิน อร่อยมาก หลังจากนั้นก็ชอบกินดิบเลย
โอเคชอบ เตี่ยก็ทำกับแก้ม
ถึงแต่กิน
อืม
กินทีไรบอกขอคำหนึ่งขอคำหนึ่ง
ทำกับแก้มโอเคก็ไปนั่ง กินกับเขาทุกครั้ง โอเคก็เลยชอบกินแต่ของดิบๆกินของดิบมากก็ไม่ดีนะ นานๆกินที
พยาธิ
อืม กินมากแม่คำสุดท้าย
เอาหมอ
ใหญ่ๆ
จิ้มเลือดด้วย
คำสุดท้ายทุกคน อืม
คำสุดท้ายครับ
เลือดแดงฉานเลยนะ
อืม
อืม
นี่เลือดอะไร เลือดอะไร
เลือดเลือดวัวไง
เลือดบัว
อืม ที่เราซื้อเนื้อวัวมา ห้องเป็นเลือดวัว อิ่มแล้วจ้าทุกคน
อิ่มแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จ้า
subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ด้วยนะครับสวัสดีนะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ